เฮ้ยมีคนซี
ไปร้านนี้ดีกว่า โอ้ยมีเพื่อน
한국 좋아요?
넌 향한 설레임은 오늘부터
อ๋ออ๋อมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ไหนคะ
터미널.
เพราะว่าเรากำลังจะไปหาเพื่อน เพื่อนมาจากประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ โซล เรากำลังจะเดินทางไปที่ฮงแดนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าอยู่เกาหลีก็จริงแต่ไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟใต้ดิน แล้วมันงงมาก เราจะต้องไปฮงแดใช่ไหม ฮงแด อันยอง
ไปแล้วมีกล้องด้วยอันยองเซโย
เดินมาแล้วเห็นเลยอ่ะ
กินข้าวกันเถอะค่ะ
ต้องอยู่นี้ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านเซมาอึงชิกตังฮงแจ ออเดอร์เซล ฮันเก เอา ฮันเก
มาแล้วจ้า ดูหน้าดิ
อุ๊ยหน้าตาดีอ่ะ อุ๊ยหน้าตาดีอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรคะ Think Fruit
Think fruit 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 แบบ Korean
สั่ง ตืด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  มาแล้วจ้า อันนี้เป็นเหมือนแบบพกสุมาเป็นพีช น่าจะดารานะ เขาทำอะไรกันอ่ะจ๊ะเขาทำอะไรหรอโคโค ไปค่ะ ไปร้านนี้ดีกว่า ไป
말 못하게 너무나 샤사 너무나 좋아 넌 향한 설레임은 하는 오늘부터 우리 오늘부터 우리 ให้ร้องเพลงอีกเหรอ เป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเซ็กที่พี่มารัก Got your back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 
โอ้ยมีเพื่อน
เฮ้ยมีคนซีกูด้วยเว้ย
한국 좋아요?
เย่한국 많이 많이 좋아요.
엄 청 좋아요
많이 많이 좋아요? 오, 뭐가 좋아요?
노 래
ชอบอะไร
노래.
어? 노래? 한국 노래?
넌 향한 설레임은 오늘부터 우리는 꿈꾸며 기도하는 오늘부터 우리는 감사합니다.
เอาซิ สรุปถ่ายไหมโมสรุปเป็นได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา
ขอเบอร์เขาไม่เอาเบอร์ไป contact อะ สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็คือโอโรนามินชี drink นั่นเองค่ะ
โมถ่ายเปล่า
ลงได้นะลูก ชอบ
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนิดๆ อินเซ
แซงฮากี
ฮากิ
어, 유튜버?
อ่ะเน่
어, 유튜버래. 타일랜드?
เน่
어, really? จริง
เนี่ยจริงๆอะไรเฮ
뭐
안녕
โอปป้ากังนัมสไตล์
อ๋ออ๋อมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
오빤 강남스타일. 오케이. 이거 present.
고마
พรีเซนเตอร์
선물 선 물 선물
워
Someone
선물.
ตื่นแล้วนะคะ อันนี้ชุดของคุณเฟิร์นเขาเซ็ตไว้เลย ขอดูวิธีทาปากหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ โรซามอน
ซื้อทีก็ประมาณแบบ
กดในช็อปเอ้ยใน Lazada
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านเดิมที่เรามาเมื่อคืนทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ยถ่ายเฟิร์สดีกว่า 안녕하세요 เฮ้ยทำไมเธอน่ารักจังอ่ะ วันนี้เรามากินร้านเดิมเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะเรามากินร้านนี้แล้วมันแบบอร่อยมาก
อร่อยมากหิวมากกินร้านเดียวกับเมื่อคืนเลยก็จะเป็นร้านข้าวต้มนะคะร้านกุกบับซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นเมนูซูยุกุกบับทุกคน
มาแล้วดูดิ โอ้
อุ้ย
เธอชอบแบบไหนนะเขาจะแบบ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
เขาจะให้เราเลือกสีว่าเราจะเอา backdrop สีอะไร
นี่เอาสีนี้หนึ่ง
ฉันก็อยากถ่ายนะ แต่ฉันอยากดูก่อนว่าเธอถ่ายออกมาเป็นยังไง
เอาสีนี้ดีกว่าสีฟ้า
ฉันจะดูรีวิวเธอก่อน ก็คือดาราท่านหนึ่งแหละ ถ้าโพสต์ขนาดเนี้ย จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ลากกระเป๋าออกมาจากโรงแรมแล้วกำลังจะไปขึ้น รถไฟใต้ดิน แต่ด้วยความที่เราอยู่เกาหลีมานาน เราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับรถไฟใต้ดิน เพราะฉะนั้นเราจะให้เพื่อนที่มาจากประเทศไทย ไปส่งเราที่อยู่เกาหลีมานาน
เย่ค่ะจ้า
ไปค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไทยแล้วนะคะ ไฟเช้าตรู่ 11 โมง
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ประเทศไทยอีก 4 เดือนข้างหน้านะคะ
ไปก่อนนะคะทุกคนอันยอง
บ๊ายบาย